ในโครงงานนี้พวกเราสนใจเชื้อโรคทั้งสิ้น 2 ชนิด คือเชื้อ HIV ซึ่งในปัจจุบันมีผู้ติดเชื้อมากถึง 38 ล้านคน และเชื้อตับอักเสบซี ซึ่งในปัจจุบันมีผู้ติดเชื้อในระยะเรื้อรังมากถึง 71 ล้านคนครับ ในเชื้อทั้ง 2 ชนิดนี้จะมีเอนไซม์โปรตีเอสโดยใน HIV จะเป็นชนิดแอสปาติก และในเชื้อ HCV จะเป็นชนิดเซอรีน การรักษาการติดเชื้อไวรัสที่เป็นที่นิยมกันในปัจจุบัน คือการใช้ยาต้านไวรัส และการใช้ยาก็เพิ่มอัตราการดื้อยาของเชื้อไวรัสเช่นกันครับ ด้วยเหตุนี้การค้นหาและพัฒนายาจึงเข้ามามีบทบาทสำคัญ แต่การพัฒนายาชนิดหนึ่งต้องใช้เวลามากถึง 15 ปี และใช้เงินทุนมากถึง 2,000 ล้านดอลลาร์ครับ จึงมีความพยายามเข้ามาแก้ไขปัญหานี้อย่างต่อเนื่อง การใช้คอมพิวเตอร์ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยแก้ไขปัญหานี้ แต่อย่างไรก็ตามเทคนิคที่นิยมใช้กันในปัจจุบัน เช่น Molecular Docking ก็ยังไม่มีประสิทธิภาพที่มากพอครับ แต่เนื่องด้วยชุดข้อมูล HIV และ HCV ที่มีจำนวนไม่มากนัก ดังนั้นพวกเราจึงพัฒนาโมเดลด้วยเทคนิคการเรียนรู้แบบผสมผสาน ระหว่าง Multitask Learning และ Transfer Learning บนอัลกอริทึม Graph Convolutional Neural Network และ Deep Neural Network โดยใช้ชุดข้อมูล Aspartic และ Serine Protease มาช่วยในการเรียนรู้เพื่อทำนายค่า pIC50 หรือค่าฤทธิ์ทางชีวภาพของลิแกนด์ในกลุ่มไวรัส HIV และ HCV เพื่อนำไปใช้ในกระบวนการค้นหาและพัฒนายา ที่สามารถยับยั้งการทำงานของเอนไซม์โปรตีเอสในไวรัส HIV และ HCV ได้ครับ โมเดลนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้คนในวงกว้าง ทั้งนักวิจัย บริษัทยา ซึ่งตัวยาที่หลากหลายนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อผู้ป่วย และช่วยลดอัตราการดื้อยาของเชื้อไวรัสลงได้ครับ
ข้อมูลค่าฤทธิ์ทางชีวภาพที่เตรียมจากฐานข้อมูล Reaxys จะถูกแปลงเป็นกราฟและลายพิมพ์มือของโมเลกุล ในการทดลองแรก เราต้องการหาลายพิมพ์มือที่ดีที่สุด โดยทำการทดลองบนชุดข้อมูล HIV และ HCV พบว่าลายพิมพ์มือที่ให้ผลการทำนายดีที่สุด คือ Circular และ RD-Kit เราจึงนำลายพิมพ์มือทั้งสองมารวมกัน ซึ่งทำให้ประสิทธิภาพดียิ่งกว่าเดิม การทดลองที่ 2 เป็นการหา Architecture ที่ดีที่สุดบนโมเดลเป้าหมาย จากผลการทดลอง Multitask Learning สามารถเพิ่มประสิทธิภาพบนชุดข้อมูล HIV แต่ลดลงบนชุดข้อมูล HCV การทดลองที่ 3 Architecture ที่ให้ประสิทธิภาพดีที่สุดของโมเดลเพื่อช่วยในการเรียนรู้ คือโมเดล Multitask Learning ที่ Target ของชนิด Aspartic หรือ Serine Protease มาเรียนร่วมกันในชนิดเดียวกัน เรานำ Architecture ที่ให้ประสิทธิภาพดีจากผลการทดลองก่อนหน้า มาสร้างโมเดลการเรียนรู้ทั้งหมด และทำการเปรียบเทียบกับโมเดลอื่นๆ จากผลการทดลองเราจึงสรุปได้ว่าการนำเทคนิคผสมผสาน Multitask Learning และ Transfer Learning มาใช้ โดยถ่ายทอดความรู้จากโมเดล Multitask ของ Aspartic Protease สู่โมเดล Single Task ของ HIV และโมเดล Multitask ของ Serine Protease สู่โมเดล Single Task ของ HCV สามารถพัฒนาโมเดลการเรียนรู้เชิงลึก ที่มีประสิทธิภาพในการทำนายค่า pIC50 ของลิแกนด์ต่อการยับยั้งเอนไซม์โปรตีเอสของไวรัส HIV และตับอักเสบซีได้เป็นอย่างดี ขอบคุณที่รับชมครับ